สวัสดีครับ หลายคนน่าจะคุ้นเคยกับคำว่า burn out หรือภาวะหมดไฟกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ที่แบบว่าทำงานหนักเกินจนร่างกายกับจิตใจมันไม่ไหว แต่เคยลองคิดในมุมกลับกันไหมครับว่า ถ้าเราไม่ได้ทำงานหนักเลย แต่กลับกลายเป็นว่า งานมันน่าเบื่อ ไม่มีอะไรท้าทายให้ทำเลยสักนิด สภาวะแบบเนี้ยมันก็อันตรายไม่แพ้กันเลยนะครับ แล้วจะบอกว่ามันมีชื่อเรียกของมันด้วย ใช่เลยครับ คือถ้า burn out เนี่ยมันเหมือนเครื่องยนต์ที่เร่งจน overheat Rust out ก็คือขั้วตรงข้ามแบบสุดๆ เลย มันคือภาพของเครื่องยนต์ที่จอดทิ้งไว้เฉยๆ ไม่ได้ใช้งาน ไม่ได้ถูกเอาไปวิ่งท้าทายสมรรถนะอะไรเลย แล้วสุดท้ายเป็นไงครับ ก็สนิมกินนะสิครับ ค่อยๆ กัดกินไปเรื่อยๆ ช้าๆ แต่พังเหมือนกัน โอเค งั้นเรามาทำความรู้จักกับเจ้าภาวะสนิมเกาะ หรือ Rust out กันให้ลึกซึ้งกว่านี้ดีกว่าครับ คือต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่ใช่แค่ความรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆ ทั่วไปนะ แต่ผลกระทบของมันเนี่ย โอ้โห มันลึกซึ้งกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับ
เอาจริง ๆ แล้ว Rust out มันคือภาวะทางจิตใจอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่มันเกิดจากการที่เราต้องทำงานอะไรซ้ำๆเดิมๆ ไม่มีอะไรท้าทายเลย จนเรารู้สึกว่า เฮ้ย ศักยภาพที่เรามีเนี่ย มันไม่ได้ถูกเอาออกมาใช้เลยแม้แต่นิดเดียว ลองนึกภาพตามนะครับ เราเนี่ยรู้อยู่แก่ใจว่าเราทำอะไรที่มันเจ๋งกว่านี้ได้อีกเยอะ แต่กลับต้องมานั่งทำงานง่ายๆ ที่แทบไม่ต้องใช้สมองเลย พอทำไปนานๆเข้า ประสิทธิภาพมันก็ตกลงเรื่อยๆ และที่มันแย่ที่สุดเลยก็คือ มันเริ่มกัดกินความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองของเราไปครับ
คำเปรียบเทียบเรื่องเครื่องจักรเนี่ย ผมว่ามันชัดเจนที่สุดแล้วนะ ลองนึกถึงเครื่องจักรสักตัวที่แบบโอ้โห ราคาแพงมาก ออกแบบมาเพื่องานที่ซับซ้อนสุดๆ แต่กลับถูกเอาไปจอดทิ้งไว้เฉยๆ ไม่ได้ใช้งานเลย ไม่นานหรอกครับ สนิมมันก็เริ่มขึ้น แล้วก็กัดกินจนพังในที่สุด สมองกับความสามารถของเราก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ ถ้าไม่ได้ถูกใช้งาน ไม่ได้เจอโจทย์ยากๆ ให้ขบคิด มันก็จะเริ่มฝืด เริ่มช้าลง แล้วสุดท้ายมันก็เสื่อมสภาพไปเอง แล้วคำถามคือ ไอ้เจ้าสนิมที่ว่าเนี่ย มันมาจากไหนกันล่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าสภาพแวดล้อมการทำงานแบบไหนกันแน่ ที่เป็นตัวการร้าย ค่อยๆ มาดับไฟในตัวเรา แล้วก็เปิดประตูให้สนิมมันเข้ามาเกาะกินใจเราได้
สาเหตุหลักๆ เลยนะ ส่วนใหญ่มันก็มาจากสภาพแวดล้อมที่มันไม่เอื้อให้เราเติบโตนี่แหละครับ อย่างแรกเลยคืองานที่มันซ้ำซากจำเจ คือทำเหมือนเดิมทุกวี่ทุกวัน จนหลับตาทำก็ยังได้ หรือการที่องค์กรไม่มีโอกาสให้เราได้เรียนรู้พัฒนาทักษะใหม่ ๆ เลย แต่ผมว่าสิ่งที่มันเจ็บปวดที่สุดนะ คือการที่เรารู้อยู่เต็มอกว่าเรามีของ เราทำอะไรได้มากกว่านี้ แต่หน้าที่การงานตรงหน้ามันกลับไม่เปิดโอกาสให้เราได้ปล่อยของเลย พอเจอแบบนี้เข้าไปนานๆ แรงจูงใจเอ่ย ความสุขในการทำงานเอ่ย มันก็ค่อยๆ หายไปหมดละครับ
พอรู้สาเหตุแล้วคำถามต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าสนิมมันกำลังเริ่มมาเกาะกิน หรืออาจจะเป็นคนรอบๆตัวเราอยู่ จริง ๆ มันมีสัญญาณเตือนบางอย่างนะครับ ที่เราพอจะสังเกตเห็นได้
สัญญาณที่เห็นได้ชัดที่สุดเลยนะครับ คือความรู้สึกเบื่อ เฉยชากับงานที่ทำอยู่ จากที่เคยรู้สึกว่ามันสนุก มันท้าทาย กลับกลายเป็นแค่
สิ่งที่ต้องทำให้มันจบๆไปในแต่ละวัน แล้วพอความกระตือรือร้นมันหายไปปุ๊บ สมาธิมันก็เริ่มลดลง เริ่มทำงานผิดๆถูกๆบ่อยขึ้น และที่น่ากลัวที่สุดคือ สุดท้ายมันจะพาเราไปสู่จุดที่เริ่มตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเองในที่ทำงาน นี่แหละครับคืออาการเป๊ะๆของเครื่องจักรที่กำลังโดนสนิมกินจากข้างใน ถ้าให้สรุปแบบรวบรัดเลยนะ Rust out ก็คือสนิมที่มันค่อยๆ เกาะกินอาชีพการงานของเราเนี่ยแหละครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราถูกทิ้งไว้ โดยไม่มีความท้าทายใหม่ ๆ เข้ามาเลย หรือไม่ได้ใช้สมองอย่างที่มันควรจะเป็น ย้ำอีกทีนะครับว่านี่มันไม่ใช่ความขี้เกียจนะ แต่มันคือการที่ศักยภาพของเรา มันกำลังถดถอย เพราะมันไม่เคยถูกหยิบมาใช้งานเลย และทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับว่า ในเมื่อเรารู้แล้วว่ามันมีภัยเงียบที่ชื่อว่าภาวะสนิมเกาะอยู่เนี่ย เราจะป้องกันตัวเองยังไง ไม่ให้สนิมพวกนี้มันมาเกาะกินชีวิตการทำงานของเราได้ เราจะทำยังไงให้ตัวเองยังคงเฉียบคม ยังมีไฟในการทำงานอยู่เสมอ นี่คือโจทย์ใหญ่เลยนะครับ ที่อยากจะฝากให้ทุกคนได้ลองนำกลับไปคิดต่อ เพื่อจะได้สร้างเส้นทางอาชีพที่ไม่หยุดนิ่ง และเต็มไปด้วยพลังอยู่เสมอนะครับ